สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะนี่นะคะเฉาก๊วยที่พี่อ้อยทำไว้เนาะก็ยังเหลือถาดใหญ่อยู่ในตู้เย็นนะคะตัวนี้ทำแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้นะคะ เนื้อนุ่มนุ่มเหนียวนะคะ แต่ถ้าชอบที่ ให้เนื้อแข็งกว่านี้หน่อยนะคะหรือว่าให้เหนียวกว่านี้ก็ลดน้ำได้นะคะของพี่อ้อยทำตาม สูตรที่เขาให้มาข้างถุงเนาะ ก็ ตัวนี้นะคะก็จะมีวิธีการทำให้อยู่ที่ข้างถุงเลยนะคะ ก็พอเวลาเราสั่งมานะ ก็ หันพลิกไปด้านหลังนะคะก็ไปจะเห็นว่าเขามีวิธีการทำให้นะคะ ก็ ทำตามสูตรเขาได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าเรามาละลายตัวผงเฉาก๊วยก่อนนะคะแล้วค่อย นำมาใส่ในน้ำเดือดนะคะเทใส่น้ำเดือดแล้วก็คนไวๆนะคะคนให้เขาเดือดเนาะ จนพอเขาเดือดแล้ว นะคะ ก็ เทใส่ถาดใส่ถ้วยใส่ชามใส่ขันอะไรแล้วแต่นะคะถ้าเรามีตัวไหนเนาะ แล้วก็ รอให้เขา เย็นนะคะแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นนะคะเวลาเราจะรับประทานนะคะก็นำมาหั่นนะคะ มาหั่น แบบนี้นะคะ ตัวน้ำเชื่อมนะคะพี่อ้อยเชื่อม แล้ว ใส่ขวดเข้าตู้เย็นไว้ตัวนี้จะเหนียว จะข้นมากพี่อ้อยใช้นิดเดียวนะคะเพราะพี่อ้อยทานหวานจัดไม่ได้นะคะ ข้างล่างจะเป็นน้ำแข็งนะคะ ข้างล่างจะใส่น้ำแข็งไว้ ง่ายๆเลยนะคะไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะเพียงแต่แค่เรา เตรียมความพร้อมนะคะเช่น ของที่เราจะมาเทตัวเนื้อเฉาก๊วยใส่เวลาเราจะเข้าตู้เย็นเนาะ จะใส่เป็นอะไรก็ได้ที่ทนความร้อนนะคะเพราะว่าเราต้องเทออกตอนเขาร้อนๆหรือ มีอีกทางหนึ่งก็คือถ้าเราไม่เทออกเราจะไว้ในหม้อแบบนั้นก็ได้นะคะแต่ว่าเราจะเข้าตู้เย็นไม่ได้เนาะ เฉาก๊วย ทำง่ายๆนะคะเดี๋ยวนี้ง่ายมากๆเลยนะ เพียงซื้อผง พี่อ้อยจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาเข้าไปสั่งซื้อนะคะ ดูหลายๆร้านนะคะบางทีนะคะปริมาณเท่ากันนะคะแต่เขามีหลาย เหมือนกับว่าแบรนด์เดียวกันแต่เขาขายหลายที่นะคะหลายร้านก็จะมีราคาที่ต่างกันนะคะนี่พี่อ้อย ดูราคาที่ ถูกนะคะ ถูกพอรวมส่งแล้วอะไรแล้วก็โอเคเลยนะคะ หาหน่อยนะคะ หาที่ราคาถูกเนาะเขาจะมีตัวของติงฟงนะคะ แล้วก็จะมีของอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นยี่ห้อดังที่ขายในประเทศไทยเรานะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แต่พี่อ้อยคิดว่าตัวนี้ก็อร่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิป ทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ แล้วพี่อ้อยก็เช่นเคยนะคะ ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ